คุณพยาบาลคุณพยาบาล น้ำท่วมใหญ่แล้วค่ะ
ท่วมเลย
น้ำท่วมบริเวณไหนครับ
น้ำท่วมบริเวณรอบอาคารค่ะ จะขอโทรแจ้งเหตุค่ะ ตอนนี้อาคารอุบัติเหตุค่ะ มันมีน้ำท่วมใกล้จะเข้ามาตัวอาคารแล้วค่ะ
สี่นายค่ะ
แผนฉุกเฉินกรณีเกิดเหตุน้ำท่วม กลุ่มที่ หนึ่ง ตัวอย่างเหตุการณ์สมมุติ เรื่องสถานการณ์น้ำท่วมที่ อี อาร์ ณ โรงพยาบาลฟาร่า ซึ่งเป็นโรงพยาบาลศูนย์ขนาด หกร้อย เตียง มีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงาน หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ คน สังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข มีพื้นที่ สี่สิบ ไร่ มีอาคารให้บริการผู้ป่วย เจ็ด อาคาร เพื่อให้เกิดความพร้อมในระบบการบริหารความเสี่ยงความปลอดภัยในภาวะฉุกเฉินของโรงพยาบาล คณะกรรมการของการป้องกันเหตุการณ์สถานการณ์ฉุกเฉินประจำโรงพยาบาล จึงได้จัดให้มีการซ้อมแผนตามแผนฉุกเฉินในหน่วยงานย่อย ระดับ สาม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้นในวันนี้ด้วยเหตุการณ์และสถานการณ์สมมุติ เพื่อให้เหมาะสมกับการฝึกซ้อมโดยจะเริ่มณบัดนี้ณห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลฟาร่า เวลา ยี่สิบ นาฬิกา เจ้าหน้าที่รปภ.เดินเข้ามาบริเวณหน้าประตู ห้อง อี อาร์ เพื่อแจ้งเหตุกับพยาบาล ในห้องว่ามีน้ำท่วมรอบ
ขออนุญาต
บริเวณอาคารอุบัติเหตุและฉุกเฉิน และมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ
น้ำท่วมบริเวณรอบอาคารค่ะ
รอบอี
เอ่อ
อาร์เลยน้ำ
ทำยังไงดี
เดี๋ยวนะครับขออนุญาตไปดูด้วยครับครับผม
ท่วมสูงระดับสูงมากเลย
มันจะเข้ามาแล้วนะคะพี่
โอเคโอเค
จะท่วมไหลเข้ามาแล้ว
ตอนนี้มีกำลังรปภทั้งหมดกี่นายครับ
สิบนายค่ะ
ไม่ทราบว่าสามารถเคลื่อนย้ายรปภมาช่วยที่นี่ได้ประมาณกี่ราย
สี่นายค่ะ
โอเคตอนนั้นเดี๋ยวตามรปภทั้งสี่นายมารอฟังคำสั่ง ที่นี่และก็ระหว่างที่รอคำสั่งให้จัดการ ผู้ป่วยและญาติผู้ป่วยที่อยู่ด้านนอก
เดี๋ยวผมไปคุยกับท่าน
กันไว้ก่อนนะครับ อย่าให้เข้าไปรบกวนด้านใน
เจ้าหน้าที่กัน
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับผบแผนจากผู้ช่วยสี่วสอง
หลายๆอันเลย
ขณะนี้น้ำได้ท่วม ล้อมรอบบริเวณ ตึกอุบัติเหตุและฉุกเฉิน ซึ่งคาดว่าน่าจะ ท่วมเข้ามาภายใน
อยู่ทางนู้นเลย
ห้องอุบัติเหตุและฉุกเฉิน
อยู่ทาง
จึงขอเสนอให้ใช้แผน
จึงขอเสนอให้ใช้แผน
ฉุกเฉินหน้าบัดนี้ครับ
ฉุกเฉินณบัดนี้ครับ
ผบแผนรับทราบ แต่เดี๋ยวผบแผนต้องแจ้งท่านผู้อำนวยการก่อน สวัสดีค่ะท่านผู้อำนวยการ อ่าตอนนี้ เอ่อเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมที่ ห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลเราค่ะ อ่าในฐานะผู้บัญชาการแผนโรงพยาบาลฟารา ขอเปิดแผนหนึ่งหกหกค่ะ แล้วก็ตอนนี้ได้ติดต่อกับทาง ขออนุญาตติดต่อทางเซเว่นให้เป็นทางสำรองด้วยค่ะ
ผบแผนจากผู้ช่วยสี่วสอง
ผบแผนวสอง
ขณะ
อ่า
ขณะนี้มีผู้ป่วยสีเขียวจำนวน ห้ารายสีเหลืองสองรายและผู้ป่วยสีแดงหนึ่งราย พร้อมอุปกรณ์การแพทย์จำนวนหนึ่งต้องการกำลังสนับสนุนเพื่อมาเคลื่อนย้าย ด่วน
ผบแผนทราบผบแผนขอเปิดแผนปหนึ่งหกหกผู้ช่วยห้าแจ้ง ประชาสัมพันธ์ค่ะ
ได้ได้
จัดการเลยรีบเลย
โอเค
ด่วนเลย
อ่ะกริ๊งกริ๊งกริ๊ง
ประชาสัมพันธ์สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะดิฉันเป็นพยาบาลนะคะจะขอโทรแจ้งเหตุค่ะตอนนี้อาคารอุบัติเหตุค่ะมันมีน้ำท่วมใกล้จะเข้ามาตัวอาคารแล้วค่ะเอ่อเอ่อขออนุญาตผบแผนใช้รบกวนช่วยโฟนให้หน่อยค่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวประชาสัมพันธ์ประชาสัมพันธ์ให้ทราบค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ
โปรดทราบ โปรดทราบ ขอเชิญเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องร่วมปฏิบัติตามแผน หนึ่งหกหก พร้อมกันเวลานี้ที่อาคารอุบัติเหตุและฉุกเฉินชั้นหนึ่งค่ะ โปรดทราบ โปรดทราบ ขอเชิญเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องร่วมปฏิบัติตามแผน หนึ่งหกหก พร้อมกันเวลานี้ที่อาคารอุบัติเหตุและฉุกเฉินชั้นหนึ่งค่ะ โปรดทราบ โปรดทราบ ขอเชิญเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องร่วมปฏิบัติตามแผน หนึ่งหกหก พร้อมกันเวลานี้ที่อาคารอุบัติเหตุและฉุกเฉินหนึ่งค่ะ
ผู้ช่วยสี่บสอง
ผู้ช่วยสี่วสอง
รายงานด้วยเหตุการณ์ตอนนี้ถึงไหน
ตอนนี้ ตอนนี้รอกำลังพลตำรวจมาเคลื่อนย้ายผู้ป่วย เนี่ย
ผู้ช่วยห้าจากผบแผนโรงพยาบาลฟ้าสอง ส่งกำลังไปช่วยผู้ช่วยผู้ช่วยสี่
ผู้ช่วยห้าวสองค่ะ
ไม่พูด
เข้าไปช่วยในที่เกิดเหตุค่ะ
เหตุค่ะ เอ่อ ตอนนี้
ผู้ช่วยห้ามีกำลังทั้งหมดยี่สิบคนค่ะเป็นพยาบาลสองคนค่ะกำลังเข้าไปช่วยผู้ช่วยสี่ค่ะ
ผบสองผบทราบ
มีผู้ป่วยทั้งหมดเป็นสีเขียวห้ารายเป็นสีเหลืองสองรายและสีแดงหนึ่งรายตอนนี้รบกวนย้ายผู้ป่วยที่เป็นสีเขียวและสีเหลืองที่เดินได้ก่อนขึ้นไปชั้นบนก่อนนะครับ
โอเคนะเดี๋ยวทีมไปเดินช่วยกันเคลื่อนย้ายคนไข้นะไปที่จุดปลอดภัย
ขอบคุณครับ
ผู้ช่วยสี่วสอง
ผู้ช่วยสี่วสอง
อ่า เหตุการณ์เป็นไงบ้าง
ตอนนี้เคลื่อนย้ายผู้ป่วยสีเขียวและสีเหลืองขึ้นจุดปลอดภัยเรียบร้อยแล้ว มีผู้ป่วยสีแดงหนึ่งรายเนี่ย
ผบแผนทราบผู้ช่วยสาม ผู้ช่วยสามวสอง
ผู้ช่วยสามวสอง
ผู้ช่วยสามจากผบแผนโรงพยาบาลจากววสองส่งทีมงานเสริมไปยังผู้ช่วยสี่สี่นายค่ะ
สี่นายค่ะ
ผู้ช่วยสี่รายงานค่ะ
ตอนนี้สามารถเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปยังจุดปลอดภัยเรียบร้อยแล้ว จึงขอเสนอให้ผบแผน ประกาศยุติแผนฉุกเฉินหน้าบัดนี้ เปลี่ยน
ผบทราบผบแผนโรงพยาบาลพระราชสองทีมฉุกเฉินขณะนี้เหตุการณ์เข้าสู่ภาวะปกติแล้ว ผู้ว่าการแผนโรงพยาบาลพระราชขอยกเลิกแผนหนึ่งหกณเวลานี้
ผู้ช่วยห้ารับทราบค่ะ
ผู้ช่วยสามรับทราบค่ะ
โปรดทราบ โปรดทราบ ยกเลิกแผน หนึ่งหกหก พร้อมกันเวลานี้ที่อาคารอุบัติเหตุและฉุกเฉินชั้นหนึ่งค่ะ โปรดทราบ โปรดทราบ ยกเลิกแผน หนึ่งหกหก พร้อมกันเวลานี้ที่อาคารอุบัติเหตุและฉุกเฉินชั้นหนึ่งค่ะ โปรดทราบ โปรดทราบ ยกเลิกแผน หนึ่งหกหก พร้อมกันเวลานี้ที่อาคารอุบัติเหตุและฉุกเฉินชั้นหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ